มาต่อสมาชิกของเซตจำกัดกับการนำไปใช้ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ จากการสำรวจความชอบในการกินเนื้อสัตว์ 2 ชนิด ชาวบ้านแห่งหนึ่งจำนวน 100 คน ในจำนวนนี้มีผู้ชาย 40 คนค่ะ พบว่ามีผู้ชายชอบกินไก่ 20 คน และชอบกินหมูแต่ไม่ชอบกินไก่ 10 คน ส่วนผู้หญิงชอบกินไก่ 30 คน ชอบกินหมู 25 คน และไม่ชอบกินสัตว์ทั้ง 2 ชนิด 10 คน จงหาจำนวนผู้หญิงที่ชอบกินไก่และกินหมู เริ่มต้นก่อนนะคะ solution ค่ะ กำหนดให้ค่ะ ให้ A นะคะ แทน เซตของคนที่ชอบกินไก่ ส่วน B แทนเซตของคนที่ชอบกินหมูนะคะ ในข้อมูลนี้ค่ะ ชาวบ้าน 100 คนนะคะ แบ่งเป็นผู้ชาย 40 คน นั่นแสดงว่าจะต้องมีหญิง 60 คน ถูกต้องไหมคะ จากในส่วนนี้ค่ะ เราจะได้ว่า N universe ชายแล้วกันนะคะ N ห้อยชายค่ะ เท่ากับ 40 คนค่ะ พบว่ามีผู้ชายชอบกินไก่ 20 คนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เป็น NA ชายนะคะ เท่ากับ 20 ค่ะ ชอบกินหมูแต่ไม่ชอบกินไก่ 10 คน นั่นก็คือ NB ลบ A ค่ะ อันนี้ห้อยด้วยชายเนาะ เท่ากับ 10 คน ส่วนผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง แบ่งส่วนผู้หญิงนะคะ ณ ตอนนี้ถ้าเราทราบว่า N ชายของเราคือ 40 แสดงว่า N universe ของหญิงค่ะ ก็จะเท่ากับ 60 นะคะ ส่วนผู้หญิงชอบกินไก่ 30 คนนะคะ ก็จะได้เป็น NA หญิงนะคะ เท่ากับ 30 ชอบกินหมู 25 คน NB หญิงนะคะ เท่ากับ 25 ไม่ชอบกินสัตว์ทั้ง 2 ชนิด 10 คน ไม่ชอบกินสัตว์ทั้ง 2 ชนิดก็คือ NA Union B ทั้งหมด complement นะคะ เท่ากับ 10 คนค่ะ อันนี้ของหญิงนะคะ อยากทราบว่าจำนวนผู้หญิงที่ชอบกินไก่และกินหมูมีกี่คนถูกไหมคะ ดังนั้นจากเงื่อนไขนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ด้วยการอาศัยแผนภาพเวนและออยเลอร์นะคะ อันนี้เซตหมูเซตไก่นะคะ เราจะวาดแค่ 2 วงเท่านั้นนะคะ เป็นวงของเซต A และ B นะคะ เนื่องจากให้ A และ B แทนไก่กับหมูเนาะ ซึ่งเขาแบ่งประเภทนะคะ แยกออกเป็นชายกับหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งส่วนออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนบนให้เป็นชายนะคะ ส่วนล่างเป็นหญิงไปนะคะทีนี้เติมข้อมูลกันค่ะ มาดูส่วนของผู้หญิงนะคะ B union C complement หมายถึง พื้นที่ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เติม 10 ได้เลยนะคะ NB 25 NA 30 นะ ตอนนี้ในส่วนนี้ค่ะ เราจะต้องเติมจากส่วนที่มัน intersect กันก่อน ถูกไหมคะ แต่อย่างที่โจทย์กำหนดมาให้ไม่มีส่วนของ A intersect B เลยนะคะ และก็มันคือส่วนที่โจทย์ต้องการทราบด้วย จากข้อมูลนี้ค่ะ จริงๆเราไม่ต้อง ใช้ข้อมูลผู้ชายเลยก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าในลักษณะโจทย์ที่กำหนดให้ไม่มีหญิงกับชายไหนมาสัมพันธ์กันเลยนะคะ ดังนั้นแค่ข้อมูลผู้หญิงตรงนี้ค่ะ เราก็น่าจะเพียงพอในการหาข้อมูลได้แล้วนะคะ สมมุติให้ A intersect B ในส่วนของผู้หญิงเป็น x นะคะ ดังนั้นจาก NA เท่ากับ 30 นะคะ ส่วนนี้ค่ะของหญิงก็ต้องเป็น 30 แต่ณตอนนี้ในส่วนของ A นะคะ มีอยู่แล้ว x นะคะ ดังนั้นเราจึงเติมได้แค่ 30 ลบ x ค่ะ และ NB ค่ะ 25 นะ ตอนนี้ในส่วนของวงกลม B นะคะ มีอยู่แล้ว x นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เติมได้เป็น 25 ลบ x นั่นเองค่ะ และจาก N universe ของหญิงนะคะ เท่ากับ 60 หมายถึงอะไร หมายถึงทั้งหมดเนี่ยค่ะ 4 ช่องเนี้ยค่ะ รวมกันแล้วจะต้องเท่ากับ 60 นะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของชายค่ะ เราไม่ต้องเติมข้อมูลก็ได้นะคะ เราเติมแค่ส่วนของผู้หญิงก็เพียงพอแล้วนะคะ ในการหาคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นจากค่ะ N universe ของหญิงที่เท่ากับ 60 นั้น หาได้จากการนำ 30 ลบ x บวก x บวก 25 ลบ x และบวก 10 ค่ะ จะเท่ากับ 60 นั่นเอง แก้สมการหาคำตอบเลยนะคะ บวก x ลบ x ตรงนี้ตัดหายได้ค่ะ 30 บวก 25 ได้ 55 55 บวก 10 เป็น 65 นะคะ ได้ 65 ลบ x เท่ากับ 60 ดังนั้น x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง นะคะ เมื่อเราทราบค่า x แล้ว เราก็สามารถตอบคำถามได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะว่า มีจำนวนผู้หญิงที่ชอบกินไก่และหมูทั้งหมด 5 คนนะคะเขียนคำตอบกันค่ะ ดังนั้น มีผู้หญิง ที่ชอบกินไก่ และหมู 5 คนนะคะ เรามาต่อในส่วนของข้อ 9 นะคะ นักเรียนห้อง 1 มี 80 คน มีนักเรียนหญิง 30 คน มีนักเรียน 28 คนชอบเรียนดนตรีและเล่นกีฬา มีนักเรียนหญิง 18 คนที่ชอบเรียนดนตรี มีนักเรียนหญิง 8 คนชอบเล่นกีฬา มีนักเรียนหญิง 10 คนไม่ชอบเรียนดนตรีและไม่ชอบเล่นกีฬา มีนักเรียนชาย 35 คนค่ะชอบเรียนดนตรี มีนักเรียนชาย 29 คนชอบเล่นกีฬา จงหาจำนวนนักเรียนชายที่ไม่ชอบเล่นกีฬาและไม่ชอบเล่นดนตรี เรามาเริ่มเลยนะคะด้วยการกำหนดค่ะให้ A แทนเซตของ นักเรียน ที่ชอบเรียนดนตรีนะคะ ส่วน B จะแทนนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬาค่ะ นักเรียนห้องหนึ่งมี 80 คนนั่นหมายถึง N Universe เท่ากับ 80 นะคะ มีนักเรียนหญิง 30 คน นักเรียนหญิงหมายถึง N Universe หญิงนะคะขอแทนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ เท่ากับ 30 ค่ะ ถ้า N Universe หญิงเป็น 30 แสดงว่า N Universe ชายก็ต้องเท่ากับ 50 นะคะ มี 28 คนชอบเรียนดนตรีและกีฬา 28 คนที่นี้ก็คือพูดรวมๆไม่ได้แยกเพศชายหญิงนะคะ นั่นหมายความว่า NA intersect B เท่ากับ 28 นะคะ มีนักเรียนหญิง 18 คนชอบเรียนดนตรี นักเรียนหญิง 18 คน นั่นก็คือ NA หญิงค่ะ เท่ากับ 18 นักเรียนหญิง 8 คนชอบเล่นกีฬา ก็จะได้เป็น NB หญิง เท่ากับ 8 มีนักเรียนหญิง 10 คนไม่ชอบเรียนดนตรีและไม่ชอบเล่นกีฬา นั่นก็คือ NA Union B ทั้งหมด Complement นะคะสำหรับนักเรียนหญิงค่ะก็คือ 10 คนนั่นเอง มีนักเรียนชาย 35 คนชอบเรียนดนตรีค่ะ นักเรียนชาย 35 คนชอบเรียนดนตรีก็เป็น NA ชายนะคะ เท่ากับ 35 มีนักเรียนชาย 29 คนชอบเล่นกีฬา นักเรียนชาย 29 คนชอบเล่นกีฬาก็เป็น NB ชายค่ะ เท่ากับ 29 จงหาจำนวนนักเรียนชายที่ไม่ชอบกีฬาและดนตรีใช่ไหมคะ นั่นก็คือโจทย์ถามหา NA Union B ทั้งหมด Complement ของชายนะคะ เท่ากับ เท่าไหร่นั่นเอง นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้สัญลักษณ์แล้วนะคะ เราจะไปหาคำตอบด้วยการอาศัยแผนภาพเวนและออยเลอร์กันค่ะ เราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มของนักเรียนชายกับกลุ่มของนักเรียนหญิงนะคะ แต่ว่าเซตเนี่ยค่ะจะวาดเพียงแค่ 2 วงนะคะ ก็คือใช้ร่วมกันเลยนะคะ เป็นของเซต A และเซต B ที่แทนดนตรีและเล่นกีฬาค่ะ เติมข้อมูลค่ะ จากแผนภาพ Miller Error นะคะ ในส่วนที่เราจะต้องเติมก็คือส่วนนี้ถูกไหมคะ ซึ่งมันหมายถึง A intersect B นะคะ เพราะฉะนั้นพอมามองดูสัญลักษณ์เราจะเห็นส่วนนี้ค่ะ A intersect B เท่ากับ 28 ซึ่งณตอนนี้ค่ะ A intersect B ของเรา มันคือการรวมทั้งหญิงและชายถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องใช้การแทนค่าก่อนนะคะ จะใช้ 28 เต็มๆไม่ได้ คุณกิ๊กก็เลยขอสมมุติให้ A intersect B ในส่วนของหญิงอะค่ะเป็น x ไปนะคะพอได้แบบนี้นะคะ เนื่องจากโจทย์ถามหาข้อมูลของชายใช่ไหมคะ และข้อมูลของหญิงค่อนข้างได้ที่จะครบนะคะ เราอาจจะต้องใช้ข้อมูลของหญิงอะค่ะ มาช่วยหาตัวแปร x ก่อนนะคะ ถึงจะโยงไปหาข้อมูลชายได้นะคะทีนี้เราจะเห็นว่า NA หญิงค่ะเท่ากับ 18 นะ ตอนนี้ในส่วนของ A นะคะ จะมีอยู่แล้ว x นะคะ ดังนั้นเราจึงเติมส่วนนี้ได้เป็น 18 ลบ x ค่ะ NB คือ 8 NB ในตอนนี้ NB ของเราคือ x นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเติมส่วนนี้ได้เป็น x ลบ 8 นั่นเองค่ะ และ A union B complement เท่ากับ 10 หมายความว่าพื้นที่ข้างนอกนี้ค่ะ มี 10 คนนั่นเองค่ะ ที่ไม่เรียนดนตรีและไม่เล่นกีฬานะคะจากข้อมูลสุดท้ายค่ะ คือ N Universe หญิงนะคะ ข้อมูลก็คือจำนวนนักเรียนหญิงมีทั้งหมด 30 คน 30 คนหมายถึง 4 ช่องนี้ค่ะ รวมกันแล้วจะต้องเท่ากับ 30 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหาค่า x กันค่ะ จาก N Universe ของหญิงนะคะ เท่ากับ 30 นั่นหมายความว่า 18 ลบ x บวก x บวก 8 ลบ x บวกกับ 10 จะต้องเท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ แก้สมการหาค่าตัวแปรเลยนะคะ บวก x ลบ x ตรงนี้ตัดทิ้งได้นะคะ ลบกันเหลือ 0 ค่ะ 18 บวก 8 เป็น 26 26 บวก 10 เท่ากับ 36 นะคะ เราก็จะได้เป็น 36 ลบ x เท่ากับ 30 ดังนั้น x เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองพอเราได้ค่าตรงนี้เป็น 6 ใช่ไหมคะ เราก็มาแทนค่าในตำแหน่งของ x ได้นะคะว่า X ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ 6 นะ พอ x เป็น 6 ปั๊บนะคะ มันจะสามารถเติมต่อได้ทันทีค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของ A intersect B เท่ากับ 28 ถูกไหมคะ แต่นั้นตอนนี้ส่วนของหญิงอะค่ะ เอาไปแล้ว 6 นะคะ ดังนั้นที่เหลือก็จะเป็นของชายค่ะ ก็คือ 22 นั่นเอง ทีนี้เราก็จะสามารถเติมข้อมูลของนักเรียนชายได้ต่อนะคะ จาก NA ชายเท่ากับ 35 นะ ตอนนี้มีอยู่แล้ว 22 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเติมอีกแค่ 13 นะคะ ถึงจะครบ 35 และส่วนของ NB ชายนะคะ คือ 29 นะ ตอนนี้ NB มีอยู่แล้ว 22 ค่ะ จึงเติมอีก 7 นะคะ ถึงจะครบ 22 ค่ะ นับทั้ง 3 ช่องนี้รวมกันนะคะ 2 ช่องนี้ค่ะเป็น 35 นะคะ 35 บวก 7 เท่ากับ 42 42 จากนักเรียนชายทั้งหมด 50 คนถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงได้ว่ามีนักเรียนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาและดนตรี 8 คนแน่ๆค่ะ ก็คืออยู่ข้างนอก ดังนั้นพอเราได้ข้อมูลตรงนี้ค่ะ มันก็เลยส่งผลให้เราสามารถสรุปคำตอบได้ทันทีเลยค่ะ ว่าจำนวนนักเรียนชายที่ไม่ชอบเล่นกีฬาและไม่ชอบเล่นดนตรีมีทั้งหมด 8 คนนั่นเองนะคะมาสรุปคำตอบกันค่ะ ดังนั้นจำนวนนักเรียนชาย ที่ไม่ชอบเล่นกีฬา และไม่ชอบเล่นดนตรี ก็จะมีอยู่ 8 คนนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะในหัวข้อจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดกับการนำไปใช้นะคะ นักเรียนก็ลองทบทวนดูนะคะ หรือให้ไปหาโจทย์เพิ่มเติมนะคะ มาลองทำดูนะคะทำซ้ำๆนะคะ จะได้เกิดความแม่นยำนะคะ โอเค วันนี้ Kru Kik ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ